สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะสองคนแม่ลูกพาเข้าครัวอีกเช่นเดิมค่ะวันนี้คุณแม่ น้องเกศินีนะคะจะพามากินขนมค่ะมาทานขนมเรียกว่าแตงไทยน้ำกะทินะคะท่านผู้ชมจ๋าวัตถุดิบก็มีไม่เยอะอันดับแรกก็ต้องจะมีแตงไทยหั่นเต๋าไว้นะคะท่านผู้ชมหั่นเต๋าไว้อันนี้เหลือไว้อีกครึ่งซีกค่ะท่านผู้ชมใครจะทำให้หมดก็ได้คุณแม่น่าจะทำไม่หมดเพราะว่าคุณแม่ทาน แตงไทยมากไม่ได้เป็นลมนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บหรือว่าจะมีเกลือนิดหน่อยก็ได้นะคะแล้วก็จะมีที่สำคัญก็คือกะทินะคะเป็นไม่กะทิสดนะคุณแม่ไม่ได้ขูดกะทิวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นกะทิขวดแทนนะคะของอัมพวานะคะท่านผู้ชมก็วิธีการก็ไม่ยากอะไรนะคะท่านผู้ชมจ๋าเมนูนี้เป็นเมนูขนมหวานๆกินเคี้ยวหวานๆให้ชื่นใจอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะก็ต้องเมนู นะคะกะทิแตงไทยเลยค่ะกะทิอันนี้ขอโทษแตงไทยอันนี้ก็มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะลูกชายเอามานะคะซื้อมาจากมีทั้งเมลอนมีทั้งแตงไทยมีทั้งแตงโมนะคะแต่วันนี้คุณแม่นำเสนอเมนูแตงไทยค่ะแตงไทยน้ำกะทิอยากจะให้เย็นก็ใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยแต่คุณแม่จะไม่ค่อยกินเย็นนะคะก็จะทานถ้าจะทานก็ทานได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าคนแก่ผู้สูงวัยเนาะทานหวานมากหรือว่าทานของหวานมากไม่ดีนะคะคุณแม่จะเป็นไขมันเยอะค่ะเป็น ไขมันนะ ไขมันในเส้นเลือดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทานพวกกะทิทานพวกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณแม่ก็เลยไม่ทานทำให้ลูกนุ่นทานคนเดียวนะคะวันนี้ให้น้องเกศินีทานคนเดียวก็แล้วกันก็เลยทำไม่เยอะทำแค่ซีกเดียวหั่นเป็นเต๋าใหญ่แบบนี้ประมาณนี้เดี๋ยวคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปทำกันเลยค่ะ จากนั้นก็นำกะทิขวดเทใส่แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะน้ำตาลมะพร้าวนะคะท่านผู้ชมน้ำตาลมะพร้าวแท้ก็จะหอมแล้วก็ใส่ลงไปพอปุดๆเดือดๆนะเดือดไปต้องพร่านพุ่งมากนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาจะแตกมันแล้วจะไม่อร่อยนะคะท่านผู้ชม ก็คอยคนไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ได้กินค่ะเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะใครๆก็ทำได้นะคะท่านผู้ชมแตงไทยน้ำกะทิขอให้มี วัตถุดิบก็แล้วกันนะคะวัตถุดิบมาเป็นแตงไทย นะคะแล้วก็เตรียมกะทิเดี๋ยวนี้กะทิก็เป็นกะทิขวดนะคะ แต่ความอร่อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมชอบว่าชอบกะทิขวดหรือว่ากะทิสด แต่คุณแม่ว่ากะทิสดจะอร่อยนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบอย่างไหนพี่น้องชาว YouTube จะชอบอย่างไหนก็แล้วก็สะดวกอย่างไหนก็ทำได้เลยค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ก็เดี๋ยวก็จะได้ทานแล้วค่ะ ก็เอามาให้เดือดหน่อยหนึ่งหน้าร้อนกินอะไรต้องเดือดๆนิดนึงนะคะ ทำสดใหม่ๆกินใหม่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม พี่น้องชาว YouTube พี่ๆน้องๆ FC แฟนคลับทุกคนนะคะช่วยคุณแม่ฝากช่องด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะท่านผู้ชม นะคะ พี่น้องชาว YouTube แล้วก็พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะคะท่านผู้ชมจะช่วยแม่หน่อย นะคะคุณแม่ก็ทำมานานแล้วค่ะท่านผู้ชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่หน่อยนะคะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะท่านผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์ติ ติงได้เลยค่ะว่าทำยังไงอะไรอร่อยวิธีการทำยังไงที่ให้จะอร่อยยังไงอาหารทำยังไงบอกคอมเมนต์มาได้เลยค่ะท่านผู้ชม เราไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้เราก็เรียกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่รอให้เขาเย็นก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาราดในแตงไทยกันค่ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งเย็นๆก็จะอร่อยนะคะ แต่ว่าน้องนุ่นกินไม่กินน้ำแข็งนะคะก็เลยไม่ใส่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรออีกนิดนึงรอให้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวจะ แต่กะทิแตงไทยนะคะน้ำกะทิแตงไทยก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวิธี ทำก็ง่ายๆเลยค่ะสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะไม่ยากขอให้มีวัตถุดิบแตงไทยแล้วก็น้ำกะทิเดี๋ยวนี้ก็ทำได้สะดวกนะคะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็ท่านพี่น้องชาว YouTube พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะคะช่วยคุณแม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my My mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.